สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่แนะนำการทำบุญนะคะ หนึ่ง ถ้าอยากมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ เอาข้าวสารและน้ำดื่ม ไปให้วัดที่เขาปฏิบัติธรรมนะวัดที่ปฏิบัติธรรมคือวัดที่เขาไปถือศีลกันนะคะ จะมีความมั่นคงนะมีกินมีใช้ตลอดทั้งชาตินี้และชาติหน้าไม่มีวันอดอยากนะจ๊ะ ร่ำรวยมีเงินมีทองมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะความมั่นคงค่อยๆทำไปเรื่อยๆสะสมไปทีละเล็กทีละน้อยตามกำลังของเรานะ ตามกำลังของเราคือแล้ว มีมากก็ทำมากมีน้อยก็ทำน้อยทำตามกำลังนะคะไม่ต้องทำเยอะนะแต่บางคนเขาบอกว่าทำตามน้ำหนักของคนแต่อาจารย์บอกตามกำลังดีกว่านะแต่คนน้ำหนักเยอะเดี๋ยวทำเยอะอีก <laughs> นะ ทีนี้คือความมั่นคงนะคะนะความมั่นคงคือข้าวสาร นะถ้าอยากสุขภาพแข็งแรง นะถ้าอยากสุขภาพแข็งแรงก็ ไม่ฆ่าสัตว์นะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ พยายาม นะแล้วก็ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อต่อสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากหรือใกล้ตาย นะ สองซื้อยานะยารักษาโรคนะยาสามัญประจำบ้านนะ ไปถวายสังฆทานนะ ไปทำบุญที่โรงหรือไปทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้นะเพราะว่ามีสงฆ์อาพาธอยู่เยอะ นะ แล้วก็หรือบริจาคเลือดนะเพราะเลือดเรา มันมีค่านะถ้าคนกำลังขาดเลือดนะเราบริจาคเลือดนะ แล้วก็ไปซื้อปลาหน้าเขียงนะปลาหน้าเขียงหรือสัตว์อะไรก็ได้นะเป็นกบเป็นเต่าเป็นอะไรก็ได้นะ ไปปล่อยนะ ไปปล่อย นะไปแล้วก็ดูด้วยนะเวลาไปปล่อยอ่ะต้องดูด้วยว่า แม่น้ำลำคลองอ่ะดีไหมไม่ใช่น้ำเน่านะหรือแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไม่ได้นะเพราะแม่น้ำเจ้าพระยาคลื่นมันแรง นะพอปล่อยลงไปแล้วมันก็อยู่ไม่ได้มันก็จะตายนะลำคลองหนองบึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่ว่าไปอะไรเป็นเห็นน้ำดำปีในคลองแสนแสบอันนั้นไม่ได้นะ เอาที่เราตั้งใจไงถ้าเราตั้งใจจะอยากให้เขารอดอยากให้เขา เป็นสุขเป็นสุขเถิดล่ะเราก็ต้องหาที่ดีน้ำแม่น้ำที่ดีๆหน่อยไปปล่อยนะบางคนไม่รู้ไปปล่อยแถวเจ้าพระยาเนี่ยไม่ใช่มันจะรอดนะจ๊ะ นะแล้วก็น้ำมันเชี่ยว ทีนี้ถ้าอยากมีครอบครัวที่ดีและมีความอบอุ่น นะคนที่ ครอบครัวนะเวลามีแฟนแล้วเราอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา นะเขาบอกว่า ยินดีทุกครั้งที่เห็นคนเขารักกันนะเรายินดีนะเราจะปลาบปลื้มมีความรู้สึกยินดีเมื่อเห็นคู่ไหนก็แล้วแต่ที่เขามีความรักต่อกัน นะและก็ให้มีความและตัวเราเองก็เหมือนกันเราต้องมีความซื่อสัตย์นะมีความซื่อสัตย์ต่อกันไม่นอกใจกันนะไม่นอกใจต่อกันนะ และถ้าเขามาจีบเราเงี้ยถ้าเขามีแฟนแล้วอย่าไปทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกไม่ยุ่งตัดไปเลยนะ จะว่ารู้ไม่รู้หรือมารู้ทีหลังเราก็ตัดได้เพราะว่าเราไม่อยากให้ครอบครัวเขาแตกแยก นะมันจะเป็น ครอบครัวเราก็จะไม่อบอุ่นเหมือนกัน นะ เวลาทำบุญนะเวลาเราไปทำบุญถวายสังฆทานหรืออะไรก็แล้วแต่ให้จัดของเป็นคู่คู่นะ ไม่ว่าจะถวายอะไรสมมติว่าเราถวาย ผ้าห่มหรือผ้าเช็ดตัวหรือหมอนหรืออะไรก็แล้วแต่นะให้เป็นคู่ๆไปนะก็คือ2อัน2ใบ นะของใช้ต่างๆ นะไม่ว่าเป็นดอกไม้ก็2เป็นคู่ๆหมดนะของที่ถวายให้เป็นคู่ๆให้หมดเลย นะนั่นคือความรัก นะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้เจอแต่คนดีรักจริงหวังแต่งนะเนี่ยตั้งจิตด้วยมีจิตมุ่งมั่นนะ มีความศรัทธานะศรัทธาในสิ่งที่ทำดีได้ดีนะแล้วเราจะทำบุญทุกครั้งเราก็ตั้งจิตอธิษฐานด้วยนะ อธิษฐาน แล้วแต่อธิษฐานว่าขอให้มีอยู่มีกินถ้าข้าวสารก็ขอให้มีอยู่มีกินนะอธิษฐานสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าคำอธิษฐานนี่มันเป็นเหมือนกำลัง ภูมิกำลังใจของเราอะนะ มันก็จะเกิดผลนะก็แล้วเวลาเราทำบุญทุกครั้งไม่ว่าจะทำบุญด้วยอะไรขอให้มีจิตปลื้มปิติและยินดีกับบุญนั้น เมื่อไหร่เราเห็นใครทำบุญเราก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะ เพราะว่า จิตมันจะปรับปลื้มนะบุญมันจะออกมานะ นี่คือวิธีการทำบุญนะอาจารย์ให้ ไปปฏิบัติแล้วก็จะดีนะคะสวัสดีค่ะ